สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชะเอมนะคะ หลายๆคนนะคะก็จะรู้นะคะว่าพี่ชะเอมเนี่ยเป็นคนที่มีผิวขาวใสมาก แต่ว่าพี่เชมต้องบอกก่อนนะคะว่าเบื้องหลังผิวขาวใสเนี่ยพี่เชมเป็นคนที่ผิวแห้งหนักมากนะคะ วันนี้นะคะพี่เชมจะมาแจก 3 วิธีดูแลผิวแบบพี่ชะเอมนะคะทำให้ผิวชุ่มชื่นไม่แห้งตึงนะคะ แล้วก็ขาวกระจ่างใสแบบเป็นธรรมชาตินะคะ โอเคเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวแรกนะคะสำหรับตัวแรกที่พี่เชมเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็น Baby Oil ค่ะ Baby My Ultra My White Sakura Baby Oil นะคะ อันนี้ปริมาณที่ให้มา 100 มิลลิลิตรนะคะ อ้าวพี่ทำไมต้องใช้ Baby Oil คะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าด้วยความที่พี่เชเอมอ่ะเป็นคนที่ผิวแห้งมากแล้วก็บวกกับทำงานในห้องแอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวจะแห้งเป็นพิเศษ และที่สำคัญคือเราเป็นคนเหนือ แล้วคนเหนืออยู่บนดอยใช่ปะอากาศจะหนาวมาก เวลาหนาวก็หนาวมาก แล้วผิวแตกผิวแห้งคือบางทีเนี่ยบางปีนะคะ ผิวพี่เชมเนี่ยแห้งแตกเป็นแผ่นดินเลยก็มีไว้ซึ่งมันแบบโอ้ยไม่โอเคเลย แล้วก็ต้องหา Baby Oil มาใช้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่มีผิวแห้งเท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถใช้ Baby Oil ได้ คนที่มีผิวผสมหรือว่าผิวมันก็สามารถใช้ Baby Oil ได้เหมือนกันในกรณีที่คุณทำงานในห้องแอร์หรือว่าคุณอยู่ในช่วงผิวแห้งมากๆ ก็สามารถใช้งานได้เนาะ ซึ่งที่พี่เชมเลือกมาเนี่ยเขาจะเป็นสูตรซากุระผสมวิตามิน E นะคะ หมายความว่าจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื่นแบบรวดเร็วมากนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยจะมีความเป็นธรรมชาติคือแบบดูสวยอะดู glow สวยอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์พี่เชมนะคะ ถ้าเกิดสังเกตได้จากขวดเนี่ยดูดิ ขวดมีความเลอะเทอะเกอะกังคือใช้จริงหนักมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์แน่นอนนะคะ ตัวที่ 2 ในวันนี้นะคะ ก็จะเข้าสู่หมวดโลชั่นกันบ้างเนาะ ซึ่งโลชั่นที่พี่เชมใช้ในช่วงที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเรารู้สึกดำจังเลย รู้สึกผิวหมองคล้ำจังก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะเภสัช Body Whitening Lotion นะคะ โลชั่นบำรุงผิวผสมสารป้องกันแสงแดด 4 เคล็ดลับบำรุงผิวให้เนียนใสนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น UV Plus ซึ่งหมายความว่าสามารถกันแดดได้แบบเต็มประสิทธิภาพเนาะที่พี่เชมชอบเพราะว่าหนึ่งเลยคือเขามีราคาที่ถูกมาก ราคาแบบคือหลักสิบแต่คุณภาพคือการกันแดดเนี่ยดีมากนะคะทุกคน เรื่องกันแดดไม่พอนะเว้ย มีวิตามิน B3 วิตามิน E แล้วก็ Double UV Filter โอ้จบเลยในราคา 49 บาท คือจัดเต็มมากนะคะ ซึ่งเนื้อครีมเขาก็จะมีความเข้มข้นนะ แต่ว่าไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ กลิ่นนะคะก็จะเป็นกลิ่นแบบครีมเภสัชทั่วไปเลยนะคะ ทุกคนไม่หอมฉุนนะคะ พอทาไปปั๊บมันก็จะแห้งซึมสู่ผิวทันทีนะคะ เห็นปะพอทาปุ๊บแห้งเลย แล้วก็ผิวจะมีความฉ่ำนิดนึงด้วยนะคะทุกคน ซึ่งครีมตัวนี้นะคะก็จะเป็นครีมที่พี่เชมใช้บ่อยมากในช่วงที่พี่เชมรู้สึกว่าเฮ้ยผิวเรามันหมองคล้ำจากแสงแดดมันไม่ไหวแล้วนะ ผิวเราถูกเผาหนักมากก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นครีมที่มีสารกันแดดที่มีราคาถูกมากราคาหลักสิบแต่คุณภาพอะ ที่สุดต้องไปหาลองดูนะคะสำหรับวิธีที่3นะคะก็คือการกินอาหารเสริมเนาะทำไมต้องกินอาหารเสริมคะคือพี่เชมจะบอกก่อนนะคะว่าอาหารเสริมพวกนี้มันจะเข้าไปทำให้ร่างกายเรากลับมาฟื้นฟูสุขภาพให้แข็งแรงเหมือนเดิมสุขภาพนะคะเรื่องผิวพรรณแล้วก็เรื่องของสิวต่างๆเนาะซึ่งที่พี่เชมเลือกกินก็จะเป็นวิตามินซีอึนดันนะคะวิตามินซีตัวนี้เป็นวิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมนะคะทุกคนซึ่งเกาหลีมีขายเป็นวิตามินซีที่พี่เชมเริ่มกินมาตั้งแต่ตอนอยู่เกาหลีแล้วนะคะทุกคนคือแบบตอนอยู่เกาหลีอะค่ะก็วิ่งหาซื้อที่โอลิฟยังกันแบบกันหน่ำเลยทั้งเพื่อนทั้งฝูงหลายๆคนนะคะทุกคนก็กินต่อเนื่องมาหลายปีแล้วแล้วก็รู้สึกว่าผิวมันดีขึ้นจริงๆจากที่เมื่อก่อนสมัย 2-3 ปีที่ผ่านมาถึงแม้พี่ชะเอมจะมีผิวขาวก็จริงแต่ว่าด้วยความที่แดดเมืองไทยมันร้อนแค่ไหนนึกออกปะมันทำให้ผิวพี่ชะเอมอะค่ะมีความไหม้ขึ้นมาอยู่นิดนึงซึ่งอันนี้ก็แบบไม่โอเคก็ต้องหาพวกวิตามินซีมากินนะคะแล้วก็วิตามินซีที่ตอบโจทย์ก็จะเป็นของอึนดันนะคะทุกคนอันนี้นะคะทุกคนบรรจุทั้งหมดนะคะ1กล่อง60แคปซูล 1,000 มิลลิกรัมนะคะสามารถทานได้ต่อเนื่องเป็นเวลา2เดือนใครที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อซื้อได้ที่พี่ชะเอมเลยค่ะอุ้ยอะไรอะเข้าสู่โหมดขายของเฉยเลยแต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่เชมรับ pre-order เนาะเพราะว่าอันนี้คือก็ต้องโทรไปหาเพื่อนที่เกาหลีก่อนว่าเฮ้ยมึงมีของหรือเปล่าไปแวะโอลิฟยังให้กูหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะคะใครที่สนใจจริงๆก็สามารถติดต่อซื้อได้ที่พี่ชะเอมเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนพี่เชมก็มาแชร์ให้ฟังนะคะว่าเคล็ดลับสุขภาพผิวพี่เชมเนี่ยใช้อะไรบ้างก็หวังว่าทุกคนนะคะจะ enjoy กับคลิปนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะพี่เชมมี Facebook แล้วก็มี IG นะคะสำหรับ Facebook พี่ชะเอมนะคะก็มีชื่อว่าชะเอมเป็นภาษาไทยสามารถไปพิมพ์ค้นหากันได้แล้วก็ IG นะคะพี่จะขึ้นตรงนี้ก็ฝากไปติดตามผลงานกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยไว้เจอกันในคลิปต่อไปจ้าบาย